Hi guys สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เจอหญ้าไอ้นั่นนะคะ ไอ้หญ้าไอ้อะไรผักติ้วเขานะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
ไอ้บานๆกินได้เปล่าวะเอิญ
มันเปรี้ยวมากเลยค่ะ อันนี้กินได้นะคะ มันอยู่ไกลไกลนั่นอยู่ ไกลถนนอยู่ ฝนคือตกมาล้างเมื่อกี้ค่ะ สะอาดแล้ว อือหือ เปรี้ยวสะใจเลยค่ะ อือหือ สุดยอด
กินไปกินไปค่อยขับรถเบนเดอร์เข็น
อือหือ อือหือ ไม่ได้เอาพริกเกลือมาเนาะ แซ่บ นี่นะคะพี่น้องหญ้าหวานเต็มไปเบิดเลยค่ะ เนี่ยกำลังอ่อนๆกำลังต้นอ่อนๆค่ะ ทางเขาบ้านเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง พูดอะเต็มนึง เต็มนึงไม่แต่หญ้าหวานค่ะ เต็มไปเบิดเลย เอิญพามาดูนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหญ้าหวานน่ะเอิญจะลองไปชิมดูนะ มันจะเป็นฉันใดเดี๋ยวมารู้รสชาติไปชิมด้วยกันนะคะ ดูสิ หญ้าหวานอ่ะอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เก็บไปให้ยายดูไง เก็บไปให้ยายดู อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าชิมว่ามันอร่อยแล้วก็จะกิน แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบว่ามันเป็นอะไร มันจะเป็นยางๆนิดๆนะเนาะ ดูสิเต็มไปหมดเลย คนเขาชอบกินนะเนาะ เอิญไม่รู้อ่ะ เอิญไม่เคย เอิญไม่เคยนะ แต่เอิญก็จะไปลองวันนี้แหละค่ะ จะไปกินแล้วก็จะมาวิจัยให้ดูว่ามันเป็นฉันใด หญ้าค่ะหญ้า แต่แถวนี้ไม่มีหมาค่ะ ไม่เห็นขี้หมาเลย ก็ไม่มีเวลาเลี้ยงหมาแล้วมั้งคนแถวนี้ สวยค่ะ <laughs> สวยเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โหย่า เก็บหน้าไอ้นั่นเขานั่นเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันมากเลย ไม่รู้เขาจะโดนเขาว่าปะเนี่ย <laughs> แต่โอ้โห ยอดใหญ่มากไปฝากยายแดงเนี่ย โอ้โห กอนี้อ่ะ เต็มพิกัดเลยอ่ะ กอเดียวดิ พอเลย ดูสิ กอเดียวพอเลย ดูสิ โอ้โห กอเดียวสุดยอดเลย แค่นี้ก็ ของฝาก <laughs> ของฝากยายแดงทริปนี้เนาะ ดูทริปนี้ของฝากยายแดง ดู ดูดู เก็บกอเดียวพี่น้องเอ้ย ทริปนี้ไปฝากยายแดง <laughs> ตรงนี้หญ้าเปรี้ยวเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ย
จะเด็ดยังไงไว้ที่ให้มันขมหน่อย
เนี่ยค่ะ พี่น้อง เปรี้ยวสุดๆเลย
ๆตูมนี่ขมไหมตอนนั้นไอ้
มันก็ขมๆฝาดๆนิดๆนะพี่
ไม่เราอยากให้มันขมๆอ่ะ
นะ
ที่ไอ้
ดูสิคะพี่น้อง เต็มไปเบิดเลย ผักติ้วค่ะ ตาล้านตามีตั้งแต่ผักติ้วอ่อนๆยอดอ่อนๆอวบๆเด้อพี่น้องมึงเนี่ย ยอดนี่กันเป็นยอดค่ะอ่อนๆอวบๆค่ะ เนี่ย
เด้อยายแดงกินไม่หมดหรอก
เดี๋ยวยายแดงกินบ่เบิดเด้อคนเดียวน่ะ เต็มเลย เต็มไปเบิดจริงๆเนี่ยบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้โม้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เกิดขึ้นมาใหม่เต็มนึง มีตั้งแต่ผัก นั่นทั้งนั้นจริงๆนะพี่แดงนี่นะ นี่นะตั้งทั้งนั้นเลยที่หนูจะเก็บไว้อยู่เนี่ย
เราลืมเอาถุงเล็กมา
เนี่ย เยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ยมีแต่อวบๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย ไม่ดีโม้ค่ะไม่ดีโม้มีกินทุกอย่างเลยเจ้าอยู่นี่ทั้งหญ้าหวานหญ้าเปรี้ยวทั้งไอ้หญ้าฟันสิงโต อะไรอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยที่หนูเรียกอะไรนะ ไอ้พระหญ้าตั๊กแตนเล็ก พันเล็กเนาะ แล้วก็มีหญ้าหนูด้วยเนาะ โอ้สุดยอด ดูสิเต็มไปเบิด พี่น้องเอ้ย โอ้ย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  เอาสำนีก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้องหญ้าตั๊กแตนพันเล็กดูสิ <laughs> โอ้ยเต็มไปหมดเลย เหลือจะวิ่งดูสิคะตรงนี้โอ้โห อ๋อปาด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  ปาดดีโทตีถังหลายคักหลายแน่ มาเอาเด้อพี่น้อง คักกระดอกกระเดี้ย เนี่ย ถั่วหนูค่ะนี่ถั่วหนูค่ะนี่ยายมาเก็บตรงนี้ถั่วหนูอ่ะ นี่เนี่ยมาเก็บตรงนี้ เนี่ยถั่วหนูมาเอามาเอา ถั่วหนูก็มีค่ะพี่น้อง
เราเรียกผักกระถิน
เนี่ยถั่วหนูแต่ไม่หมดนี่ เออก็ถั่วหนูมันไงฮิรีป้าบุตรชื่อเขาอ่ะ ฮิรีก็หนูใช่ไหมป้าบุตรก็ถั่ว นั่นเป็นดอกแล้วนั่นน่ะ
ใช่หลานเคยนะ